เช้านี้ที่หมอชิต
การที่สหรัฐอเมริกานะครับได้มีการปรับลดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะครับไปอยู่ในระดับที่ต่ำสุด ซึ่งก็เช่นเดียวกับที่ประเทศมาเลเซียนะครับทำให้ทั้งสองประเทศนั้นมีความกังวลเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทางสหรัฐนั้น มีการพิจารณาทบทวนใหม่นะครับเพราะว่าภาพพจน์ในด้านลบนั้นก็ย่อมส่งผลกระทบต่อด้านการค้าการลงทุนระหว่างภูมิภาคอาเซียนกับภูมิภาคอื่นๆนะครับเราไปติดตามรายละเอียดจากรายงานพิเศษกันเลยครับ
ร่วมนำไทยสู่อาเซียน โดยกระทรวงการต่างประเทศ
ข่าวใหญ่พาดหัวหนังสือพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องการปรับลดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศไทยและมาเลเซีย เทียบชั้นเกาหลีเหนือและซีเรีย ตอกย้ำว่าปัญหาการค้ามนุษย์แม้ลดลง แต่ไม่เคยห่างหายจากภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทย ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่เราตื่นตัว ยกให้ปัญหานี้เป็นวาระแห่งชาติ
ข้อมูลบางอันมันก็อาจจะไม่ใช่ในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ เช่นว่ามีการทำร้ายฆ่ายิงทิ้งเรืออะไรต่างๆ คือแต่ก่อนอ่ะเมื่อประมาณ 7-8 ปีเนี่ยอาจจะพอได้ยิน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้ยิน แต่ถามว่าณวันนี้เนี่ย ถ้ามีคนถามว่า ประเทศไทยไม่มีค้ามนุษย์แล้วใช่ไหมมันคงตอบอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ว่าเราเข้าไปช่วยเหลืออยู่
จากเมียนมาเข้าสู่ไทยพร้อมเพื่อนอีกหลายสิบชีวิต หวังจะได้ทำงานในโรงงานใหญ่ แต่กลับถูกหลอกให้ลงเรือประมงในมาเลเซีย บางไม่ได้ค่าแรงหนีออกมา บางถูกจับถูกผลักดันกลับ ก็ไม่ไหวจะกลับเข้ามาใหม่ ยอมถูกเอาเปรียบจากนายหน้าและเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อค่าแรงที่สูงกว่าในเมียนมาหลายเท่า นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า ปัญหาการค้ามนุษย์ เกี่ยวพันและต้องการการแก้ปัญหาร่วมกัน แม้ทั้งไทยและมาเลเซียจะออกมายืนยันว่า มีสถิติคดีความค้ามนุษย์ลดลง แต่ทั้งสองประเทศก็ยังถูกจัดให้อยู่ในระดับต่ำสุดทำให้เป็นที่กังวลว่าภาพพจน์ด้านลบในสายตานานาชาติ จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียน จึงมีการเรียกร้องให้สหรัฐทบทวนรายงานการค้ามนุษย์ใหม่
We are not a source country at all, yeah, so we are a destination. So somehow, how is it that the <laughs> destination has been targeted by this report? They arrive and we try and treat them as well as we can, and yet, we have been accused.
แน่นอนว่าการหลั่งไหลเข้ามาของกำลังคนจะเพิ่มมากขึ้น เมื่อประชาคมอาเซียนเริ่มมีผลในปลายปีหน้า รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ที่ออกมา ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเริ่มจัดระเบียบแรงงานอย่างจริงจัง และสนับสนุนด้านการศึกษาอย่างเต็มที่ เพื่อให้พวกเขาเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคต่อไป
เช้านี้ที่หมอชิต